สวัสดี ครับ พบกับเรา ช่อง Nammuwan Channel แล้วก็มาเล่น Resident Evil 3 Remake กันต่อนะจ๊ะ ไปดูสิโอ
Pandemic has spread faster than any disease in
โรคระบาดครั้งใหญ่เผยแพร่อย่างรวดเร็ว พวกเรากระจายตัวเดี๋ยวนี้ โอ้โห เอ้ยมันเอาคนจริงๆมาทำเลยเหรอฉากนี้หรือว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะ รูปเมื่อก่อนใช่ไหมเหตุการณ์เมื่อแต่ก่อนเนาะอ๋อน่าจะทำจริงกันเลย
Commitment, honesty,
ยึดมั่นซื่อสัตย์มั่นคง
these are the core values that create the foundation for Umbrella.
นั่นคือหลักการของบริษัทอัมเบลล่า มันทำดีนะฉากเปิดตัวภาคเนี้ย ดูโอเวอร์ดี
It's this foundation
และฐานรากนี่
that will continue to build a brighter future for all of us.
เอง จะสร้างอนาคตที่สดใสให้กับพวกเราทุกคน เฮ้ยเหมือนดูหนังเรื่องเลยเนาะ เฮ้ยนี่มัน nemesis นี่หว่า Resident Evil 3 รู้เลยว่าไอตัว nemesis เมื่อกี้นี่ CG เนาะแต่อันอื่นนี่คน หรือทุกอันมันก็อันเนี้ยเป็นเกมเหรอ เหมือนคนอยู่นะ นะ ในวันที่ฝนตก เช้าแล้วยังอยู่บนที่นอนหรือเปล่าเนี่ย โอ้ พายุเข้าอย่างแรง เอ้านี่เราเดินแล้วเหรอเนี่ย ปิดทีวีหน่อยดิโอ้แสบตา เฮ้ย พัดลม มีเหตุการณ์อะไรบ้าง หมอหมายเลข5อัมเบล่า เห็บหมัด ผู้คน เยอะแยะไปหมด และคุณซิตี้ นี่ใครอะ ทำไมมันดูมืดจัง มีปรับแสงหรือเปล่า ไม่มีแฮะ ช่างมันละกัน อะไรอะ โอ้ สวัสดี ท่านจิววาเลนไทน์ ปิดน้ำหน่อยดิพ่อ เลือดออก เฮ้ย พี่แจ็คครับเรื่องสยอง2 นาที เฮ้ย โง่ นี่เหรอสภาพจิวเป็นซอมบี้ เออ ไม่ อะ เอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฝันไปให้ตายสิ <coughs> ให้ตายสิ ก็ปรับเสียงเลยนะครับ
It's worse every night.
แย่ลงทุกคืนเลย
3 more days.
อีก3 วัน
Yes, it's time.
เราจะได้บอกลาเมืองนี้แล้วโอ้ มีโคมไฟ ทีวี ใช้จอแก้วอยู่เหรอ นี่อะไรอ่ะ นิตยสารโอ้ หมวกตำรวจ อะไรนี่ เปิดไฟ
Too many pills.
ยาเยอะเกินไปแล้ว เปิดไฟหน่อยสิเถอะ
What's going on?
สภาพห้อง ข้างนอกเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้นี่ครับ มันมืดจังเลยเดี๋ยว โอ้อะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่าเลือดไหลตาม ปวดคอ อุ้ยสิวขึ้น บ้าเอ๋ยโลชั่นที่ฉันใช้น่ะ ไม่ได้ผลแล้วนี่ เนาะ ทำอะไรเจ๊ ปึ๊บปิดน้ำ โอ้28 กันยา สองทุ่มเจ็ดนาทีและคงชิตี้
Who could that be?
ให้โทรมานะ มืดจริงมืดจริง โมชิโมชิ
Hello?
ฮัลโหล จิวเธอไม่เป็นไรนะ
Is that you?
แบท นั่นนายเหรอฟังนะเธอต้องรีบออกมาจากที่นี่พูดเรื่องบ้าอะไรไม่มีเวลาอธิบายแล้วเธอต้องออกมาจากที่นั่นเดี๋ยวนี้ ก็ได้
Let me
ฉันขอหยิบ หยิบอะไรอ่ะ เอา เปิดมาไล่อย่างนี้เลยเหรอ สักทีสิ คารอทไม่ใช่คารอทนี่หว่า นี่มัน nemesis พี่เน
Is that thing?
กดโอเหรอหลบอุ้ยเชื่อ โอ้โหโคตรแข็งแรงนะจ๊ะ ต้องทำอะไร ไม่มีของเหรอ เฮล เกิดอะไรขึ้นเนี่ย What the hell มันกดหลบยังไงนะภาคนี้มันมีให้หลบนี่ เป็นภาคหนึ่งที่ดีมากเลยนะเพวันเนี่ย โอ้ย พี่เนบู มา เธอต้องเสร็จชั้นวันนี้แหละ เอ้า เศษหิน อย่างคมนะเศษหินเนี่ยแต่ละกำขึ้นมาได้ไง ไม่บาดมือนะจ๊ะ โอ้ แล้วเราหันไปดูได้ไหม เอ้า ได้ระเบิดแล้วออกมาได้ไงทางนั้นนะ ประตูไม่เปิดอ้าเหรอ โอเค เอ้ย ไม่โอเคเลย เอากันแต่เที่ยงเช้าเลย มันเอาเราแต่เช้าเลย ถ้าตีเขาก็ตายไปแล้ว เฮ้ย ทำไม เอ้ย วิ่งออกไป โอ้ ก้อนหินถล่มพอดีก็ไอหินที่มันถือมานั่นแหละ ตีเขาแต่ที่แรกก็ตายไปแล้ว แล้วอะไรวะเนี่ย ออกจากเมืองเป้าหมาย จิว
Over here!
ทางนี้ เอ้าไอ้แบดนี่หว่า
You okay?
ไม่เป็นไรนะ ไอ้หมอนั่นตัวอะไร นะ
Damned if I know.
ฉันจะรู้ไหม
But right now I've got a hard on for the only two stars left in
แต่ว่ามัน เป็นแค่หน่วยสตาร์สองคนที่เหลืออยู่เมืองนี้เธอกับฉัน
you. I'm not sticking around.
ฉันจะ ไม่อยู่แถวนี้นะ
Just look around. The longer we wait,
ดูรอบๆเธอ สิ
the more screwed we are.
ยิ่งรอนานยิ่งจะซวยนะ เอาใส่ถุงมือด้วยแบด
How did this all happen so fast?
ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นมากขึ้นอ้าว
One fucked up thing always leads to another.
ไม่รู้สิแต่มัน เฮงซวยอย่างหนึ่งมากเลยนะเป็นเรื่องที่ซวยต่อไป
Steroids.
โอ้พูดอ่านไม่ทันเลยมึงเอลิกเอลิกอะไร หนังเรื่องอะไรเนี่ย
Hey, wait! Down here!
เอ้เฮ้ทางนี้
Damn it!
กด วิ่งตัวอื่นไม่ได้เหรอ วิ่งได้แค่ตัวนี้เลยเหรอ
Be dreaming.
เราต้องพ้นไปแน่ๆฝันไปแน่ๆอ๋อว่าคนติดเชื้อเยอะขนาดนี้เลยนะเนี่ย แบท ทางนี้
There's so many.
เยอะเหลือเกิน ไม่เยอะเหลือเกินอะไรเยอะมากเลยแม่ นี่ไปดิไอ้แบท โชว์พระเอกอีกภาคนี้มันดูเก่งยังวะ ประตูด้านหลังเธอไปเร็ว เอ้า มันเป็นคนดีจังภาคนี้ จิ้มไปทีเอา
Don't think about it.
อย่าไปคิดมากไปคิดมากไงฉันโดนกัด
Come on, Jill.
หนีไปไม่เอานะจิว
No, I don't.
ไม่
Still a team?
ฉันนั้นรู้
Then do me a favor.
ทีมเดียวกันหรือเปล่า งั้น
Don't fuck up like I did.
ขออย่างหนึ่งไปให้พ้นไปซะ
Go!
โอ้ย เป็นคนดีจังภาคนี้ ฉันขอโทษนะแบสสื่อ โอ้ ขอโทษทีนะ โทษทีนะ โอ้ เอาแล้วใส่เสื้อมาเอาเสื้อมาจากไหนอ่ะ โอ้โห เอาไม่ต้องยิงก็ได้นี่ อ๋อกดอันนี้หลบ รถเมียเปล่า โอ้ บ้าบอมพระเผา กดนี้หลบ เราไม่ต้องยิงก็ได้ คนข้างล่างน่ะ ขึ้นดาดฟ้าที่จอดรถเร็ว
Parking garage. Got it.
โอเคเข้าใจแล้ว กด R1 หลบ
Sir, are you all right?
เฮ้ยถอยไปอย่าเข้ามานะอย่ามาใกล้ฉันอ๋อ
Come on, there's a helicopter waiting to take you to safety.
นี่คือไอ้แก่นั่นในภาคนั้นสินะ ฉันปลอดภัยฉันจะไม่ออกไปข้างนอกแน่นี่แล้วมันก็โดนกินนะ ครับ
Parking garage isn't far, I can tell you.
อาคาร ปลอดภัยแห่งนี้ ขังตัวเอง ในห้องตู้คอนเทนเนอร์ โอ้ มันมี
Sir, what's your name?
คุณชื่อ อะไร
I can't just leave you behind.
ฉันทิ้งคุณไว้ที่นี่ไม่ได้
Dario Rosso.
เดริกโอเลเซอร์
Yeah, right.
เธอจะขโมยที่ซ่อนของฉัน
Steal my safe house. Get your own, Missy.
โธ่ ไปหาของตัวเองเถอะนางหนูนางหนูงั้น นะ
Would you please calm down?
ช่วยใจเย็นหน่อยได้ไหมคะ
I'm a police officer. I'm here to help.
ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจฉันมาช่วยคุณ อ๋อใช่สิเธอทำงานได้สุดยอดมาก
You want to help?
อยากจะช่วยใช่ไหม
Yourself to one of
ช่วยใส่กุญแจมือตัวเอง
Sir, this is your last chance.
คุณโอกาสสุดท้าย นะ
No one else is coming for you.
จะไม่มีคนช่วยคุณแล้ว ผมจะไม่ไปไหนทั้งนั้น
Rather starve to death in here than be eaten by one of those undead
ผมยอมอดตายที่นี่ดีกว่าเป็นอาหารของพวกผีดิบพวกนั้น
Leave me alone!
เลิกอยู่กับผมได้แล้ว แล้วถ้าเกิดเราคุยอะไม่ได้ มันมีเสียงเหมือนคนคุยตลอดเลยวะ พูดอะไรวะ เงงงงงงงอะไรไม่รู้เนี่ย โอ้ภาคนี้กด O นะเก็บของ อุ๊ย ซัดก่อนซัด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 ก่อนเลยเดี๋ยวมันออกมา เฮ้ยมันยิงง่ายจังทีเดียวตายเลย โอ้ เราดูของเราไง สามเหลี่ยมเหมือนเดิมหรือเปล่าจ๊ะ เฮ้ย ได้ อะไรนะผีโทรศัพท์ มีดไม่มีหักใช่ไหม แตกหรือเปล่ากระจก ไม่แตกว่ะ กระจกบ้านเขานี่แม้กระทั่งตรงนี้ก็กันกระสุนงั้นเหรอ เข้าไปไม่ได้เป็นตัวประกอบฉากเฉยๆสินะ ตรงนี้ไปไม่ได้ เฮ้ย อ้า เฮ้ย หลบนะครับ เอ้ยอะไรวันนี้อ่ะ เปลืองกระสุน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  เอ้ย โอ้ <laughs> เป็นอมตะหรือเปล่า มันกด เนี่ยกดหลบยากนะ อย่างนั้นไม่สนมันแล้วกัน เหมือนเราจะเป็นอมตะอยู่นั่นเนี่ย ต้นเกมอะเนาะ ไปเลยละกัน นั่นไง เป็นแค่ คัดซีนมาว่าเฉย มันแทงยากจังวะ กดหลบยากมากเลยนะเนี่ย ไป ชั้นดาดฟ้า ดู นี่ตรงนี้ เฮ้ มาเร็วเขา ไม่มีของเลยเหรอ ฉันว่ามันต้องมีของซิ อือหือ ตุ่มเออ มีตาตำรวจด้วย ขอโทษ <laughs> ไม่ต้องไปขอโทษมันแล้ว โอ้ เร็วเข้าเร็วเข้าสิติสิวะไอ้บ้าเอ้ย
It's my turn, bitch!
ตาฉันละ โอ้มี ไอ้เขาเรียกอะไรนะ กดค้างไว้กดค้างไว้ เร่งเครื่องเต็มสปีด อย่าบอกนะว่าจิวไม่เป็นไรอ่ะ จะโคตรคนเกินไปแล้วนะ ลงมาท่านี้นี่ตายได้เลยนะเนี่ย โอ้ โดนฝึกมาอย่างเข้มแข็ง แผลบาดแขนเขินบาดมด ระเบิดด้านหน้ากากเลยโผล่ ไปไหนอะถอยดิ เฮ้ย ไอ้หน้าปวก เฮ้ยล็อกหลบแบบดิจิตอล โอ้ อะไรวะ
Hey, easy, lady, I got you.
เฮ้ย
Who are you?
ค่อยๆนะ
What
คุณเป็นใคร คุณมาทำอะไร
Carlos?
ผมคาร์ลอสผมกำลังจะช่วยคุณ
I'm seeing. Let's get you someplace safe.
ไปกันเถอะ จะพาคุณไปที่ที่ปลอดภัย ผมคาร์ลอส วันนี้ผมจะมาช่วยคุณนะ คุณเป็นใคร โอ้ ฉากเริ่มต้นมาอย่า งมัน
I think we're in the clear.
I hope so.
We've been bringing survivors here.
Here where?
ที่นี่ที่ไหน อ่ะ
My guys have converted some subway cars into a shelter.
คนของผมดัดแปลงที่นี่เป็นที่ป้องกัน นะ
It's safe.
มันปลอดภัย
I'm fine.
ฉันไม่เป็นไร
Personal space, okay?
พื้นที่ส่วนตัวโอเคเข้าใจนะไปกันเถอะ
Get it? Let's go. Oh, come on.
เพราะเนี่ยมันหลบเนี่ย
Dipshit close this.
ปุ๊บ ปุ๊บ
Sorry, we're gonna have to go around.
ปุ๊บ โอ้มันไม่มี หลอดเลือด
Hey, what do you know about that monster?
ขึ้นเหรอ
Nothing. I've never seen anything like it.
ไม่รู้เลยผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้น
It's no zombie. It knows what it wants and won't stop till it gets it.
มันไม่ใช่ซอมบี้ แต่มันต้องการอะไร
Don't you like that in a man?
จนกว่ามันจะหยุดมันไม่ชอบผู้ชาย
No thanks. He's all yours.
ไม่ละขอบคุณ ยกให้คุณเลยละกัน
Listen, I promise you what it is.
ฟังนะผมสัญญาเลยว่า
I'm with the Umbrella Biohazard Countermeasure Service.
จะดูแล หน่วย ภัยของ
BCS will show you.
Are you kidding me?
BUSC
Are you fucking kidding me?
ล้อเล่นกันหรือเปล่า เนี่ย
You guys are the ones who caused all of this.
คุณล้อเล่นกันหรือเปล่าเนี่ย
Whoa, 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 whoa. What
พวกคุณ
are you talking about?
คุณพูดอะไรนะ
You don't have to trust me, but I'm going to the shelter. You coming?
ไม่ไว้ใจผมก็ จะไปหลบภัยที่ไหนก็อะไร
Come on.
พูดเร็ว
It's this way.
มาเร็วทางนี้ คลิกไทม์ตอนมันหลบแปลกๆเนาะ อ๋อกด X เป็นการล็อกแลกล็อกแลก มันฟันเลยไม่ได้อยากให้มันฟันได้เลย
Captain.
นี่กัปตัน
This fine young lady can use our help.
สุภาพ สตรีท่านนี้ ต้องการความช่วยเหลือจากเรา
Carlos,
คารอต
you
นายไม่คิดว่า
even think to ask
ถามชื่อสุภาพสตรี
her name?
ท่านสาวสวยบ้างเหรอ
She is an elite operative of
เธอเป็นเจ้า หน้าที่ระดับสูงของ
RPD Special Tactics and Rescue Service.
RPD หน่วยยุทธการ เธอชื่อจิลวาเลนไทน์
It's Jill.
ฉันจิลวาเลนไทน์นะ ยินดีที่รู้จักจิล ผมคือหัวหน้าหน่วย
I am UBCS Platoon Leader Mikhail Victor.
UBCS
My team was sent here to rescue civilians.
ทีมของผมถูกส่งมาเพื่อช่วยพลเมือง
Great.
โอเค แล้วเป็นไงบ้าง
How's
The city is completely cut off,
เมืองถูกตัดขาด
isolated.
โดยสิ้นเชิง
Most of the 100,000 civilians
พลเมืองส่วนใหญ่ นับแสน ก็ตายกันหมด
will wind up dead.
ไม่สิ
Correction,
กลายเป็น
undead.
ซอมบี้ ผีดิบ
My platoon has suffered serious losses.
หมวด ของผมเสียกำลังพลไปมาก
Keeping them alive to
การกระทำ ของพวกเขารอดชีวิต
brink of damage.
Well, you can thank your corporate overlords for that.
ต้อง ขอบคุณ นายใหญ่
Yes. Well, we are doing all we can.
ใช่ ทำสุดความสามารถ
If we can get this subway train
ถ้า เรา ทำให้รถไฟนี่ขยับได้
and evacuate some survivors.
เราจะอพยพผู้รอดชีวิตไปได้นะ
But we need help.
แต่เราต้องความช่วย เหลือ
My men cannot do this alone.
คนของผมทำกันเองไม่ได้
All right.
ก็ได้ ฉันเอาด้วย
I'm in.
อันนี้
But I am on their side.
แต่ฉันขออยู่ฝ่ายเดียวกันกับพวกเขา
It's cool. We all want the same thing.
Thank you, Jim.
ขอบคุณนะจิว
All right, Super Cop.
เอาละ
Here you go. You can use this to stay in contact.
ติดต่อเราได้นะ
I know what a radio is.
ฉันรู้อยู่ว่าวิทยุคืออะไร เอา วันเขาอีก
First things first.
ก่อนอื่น
You need to get you geared up.
นะ เราต้องหา อาวุธให้คุณ
Head up the street. You'll find supplies there.
ขึ้นไปข้างบนมีเสบียงอยู่ เอาละ โอ้ คู่มือการประดิษฐ์กระสุน UBCS กู้ หากกระสุนของคุณเกิดหมดขณะอยู่ในสนามรบ ปืนของคุณก็ไม่มีประโยชน์อะไร ยังอยากมีชีวิตรอดใช่ไหมงั้นท่องจำสูตรอ๋อ ปืนพกหรือปืน2อัน ปืนลูกซองปืนพกปืนกดสูง20อ๋อ เตรียมของให้พร้อมและออกไป ร่วมสนุกได้เลย จัดลูกตะกั่วให้ผีดิบพวกนั้นกินหน่อย แค่อย่าปล่อยให้ตัวเองกลายเป็นของหวานของมันแล้วกัน เอาเบิร์ตไอน์สไตน์นี่ใช่ป่ะเฮ้ย อันนี้มัน Street Fighter หรือเปล่าอันนี้เอเลี่ยน นั่นเหมือน Call of เลยว่ะ ส่วนนั้นเหมือน Assassin เนาะ ไอ้นั่น Mega Man นั่นก็ชัดเจนเลย Rockman อันที่สองนี่ไม่รู้อันนั้นน่าจะเอเลี่ยนหรือเปล่า อันนี้ horror ซอมบี้ โน Big E Back Home for One Night Only เอ้าไปไหนล่ะ บักคารอด โอ้ออกมาจากรูนี้ บ้าจริงกัปตัน เนื้อของคุณหายไปเยอะเลย ขอโทษนะฮะ ชุดกิโมโน เราก็มาดูกันนี่ไหนดูที่สถานี เรสโตโอ ไหนอะของ หน้าแรกหนังสือพิมพ์ ชุบชุม ฆาตกรกินคนสรุปเรื่องราวทั้งหมด ในยามรุ่งสางของวันที่ 25 กันยายน มีสายที่ ตื่นตระหนกโทรมาหา RPD เพื่อรายงานเหตุโจมตีชายคนหนึ่งที่พบเห็น บรรยากาศว่ามีลักษณะโทรมๆเหมือนคนจรจัด เขาจู่โจมคนที่เดินผ่านมาในบริเวณตอนเหนือของพิพิธภัณฑ์ แลบ แลส เจ้าหน้าที่ที่ได้รับเรื่อง พบศพหญิงสาวที่ อวัยวะฉีกขาดหายไป ซึ่งบ่งชี้ว่าเธอถูกกิน เหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นแล้ว3 ครั้งในแรคคูนซิตี้ อ๋อในเดือนนี้ด้วยนะ ใครเป็นคนทำใครที่หันมากินสเต็กเนื้อมนุษย์ พวกเราชาว นิวคอร์เมด เกรงว่าคนไข้โรคกินเนื้อที่โรงพยาบาลสปอร์เมโม ลัสลับ <laughs> ฟี บ้าเอ้ย ชื่อมันอ่านยากแท้สปอร์เมโมนิคโต มาตั้งแต่เดือนสิงหา อาจไม่พอกับแค่อาหารโรงพยาบาล ผู้สื่อข่าวของเราได้แทรกซึมเข้าไปในสปอร์โมเมเลสสเปนเซอร์ เมโมลัสเมโมเลส ถามคำถามที่ตอบยากแล้วกลับมาพร้อมกับเรื่องราวสุดสยองขวัญที่จะทำให้ท้องไส้ของคุณปั่นป่วน อ่านบทความได้ ในตัวเล่ม ต่อที่หน้า 52หน้าไหนบทความ ทางออก เอาไม่มีอะไรเลยคาร์ลอต โอ้
Jill?
จิว
It's me again.
นี่ผมเอง อยู่ข้างบนหรือยัง
You topside yet?
Working on it.
กำลังไปเอาไงต่อ
So what's the
The old tank's got me clearing the tracks.
หัวหน้าสั่งให้ผม เคลียร์รางรถไฟ
You mind getting the subway infrastructure back online?
คุณช่วยโครงสร้าง
And how do I do that?
ฉันทำไง
Let's start by restoring power. I'll navigate you to the substation once you hit the main road.
ไประบบ ไฟ ถนน
Copy that. Let's do this fast.
รับทราบ รีบลงมือกันเถอะ เอ้าเราแผนที่ไม่ได้เหรอ บันไดเลื่อนอย่างนั้นเราใช้บันไดธรรมดา สมุนไพร นี่ดินปืนสินะ ดินปืน2อัน อ๋อเตะไม่ได้ สมุนไพรแดง ก็ตามสไตล์เกมนะครับ รวมไอเทมโอเค กินเลยแล้วกันจะได้สบายดี รวม คู่มือสมุนไพร UBCS ไม่ใช่ที่สำหรับคนอ่อนหัด ที่คลานกลับฐานทุกครั้งที่ได้แผลถ้าอยากให้มีคนโอก็ไปที่อื่นซะ ในอะไรในลีกใหญ่ๆ แบบนี้ เราทำยาของตัวเองท่องจำสูตรเอาไว้อ๋อนี่ไง เขียวแดงหรืออ๋อเขียวแดงคือใหญ่กว่าเขียวเขียว3อันเนาะ ทำเองไม่ได้เห็นเมื่อไหร่ก็รีบคว้าไว้โอเคมีอะไรอีก ตรงนี้ต้องเอาของมาใส่
It almost looks like the knife is working if I plug in the right
ฉัน ว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างสินะ
electrodes.
ไม่มีอะไรเลย มีดนี่เหมือนใช้ไม่ค่อยได้ผลเลย ก็สำหรับ part นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับกับเจ๊จิวเดี๋ยว part หน้าปรับแสงก่อน เพราะว่า part นี้ก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า